เริ่มจะทำปรุงลาบเลยนะ มันเย็นแล้ว คั่วลงมาต้องปล่อยให้เขาเย็นก่อน ไม่งั้นผักมันยุบ เย็นหน่อยๆละพอละ เติมมะนาว มือล้างสะอาดแล้วนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มือล้างสะอาดแล้วค่ะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง ถึงทุ่งลุยราถ้าใครชอบเติมอูมามิก็ตามสะดวกนะคะ ชอบแบบไหนก็เติม ชอบแบบไหนก็เติมเอาค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะคะ หอมหอม พริกป่น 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 ใครชอบเผ็ดก็ตามใจชอบนะคะ บ้านนี้กินเผ็ดค่ะ เครื่องเคียงนะคะหอม
พี่ขวัญโทรหากุญแจรถให้หน่อยพี่ขวัญ
กุญแจ หอมกุญแจกว่า เมียว่ากุญแจรถก็ว่าหอมกุญแจ
โทรหากุญแจรถให้หน่อย
นี่หอม
ได้เอาได้เอาออกมาไหม
พริกนะคะเนี่ย พริก
ได้ออกมาอยู่ในออกในรถหรือเปล่า
หอมซอยเครื่องเคียงนะคะ ที่เราใส่
เมื่อกี้เอาแตงโมให้พี่ใช่ไหม
แอน
เดี๋ยวบอกว่าดีใส่หอมเพราะกุญแจรถไปกุญแจรถแล้ว ใส่หอมนะคะ แล้วก็มาโคเลโคเล โคเลโคเลโคเลนี่คือลาบปลาคังนะคะ ลาบปลาคัง ลาบปลาคังใส่หวายเด้อเพื่อนๆเลย พ่อ ทำไปเสร็จไปแล้วจานหนึ่งแล้วเพราะว่า กลุ่มหนึ่งเขาไม่กินหวายไม่กินขม แล้วก็เลย มีกลุ่มกินขมแล้วก็ใส่หวาย ลาบปลาคังใส่หวายนะเพื่อน ปรุงรสตามชอบใจ
นั่นนะ
ขึ้นดังละ โอ้ยเป็นตาเผ็ด อันนี้ใส่ทั้งพริกใส่ทั้งเผ็ด อันที่เขากินไม่ใส่หวายเนี่ยเขากินไม่ทั้งกินไม่เผ็ด อันนี้ทั้งเผ็ดทั้งขม ทั้งเผ็ดทั้งขมนะคะ อันนี้ หวาย ลาบอันนี้หวายต้องซ้อนตอนตอนใหญ่ๆค่ะเพราะซ้อนตอนน้อยมันสีมุน มันตอนใหญ่ๆมันค่อยอร่อยใช่ไหมคะ อันใดก็อร่อยหมดละค่ะ แต่ว่ากว่าจะซื้อหวายได้นี่ เพิ่งเพิ่งมีไปตลาดแล้วมานึ่งเอาไว้วันนั้น ลาบหวายใส่ปลาคังนะคะ ก็ เอาช้อน ช้อนช้อนช้อนอยู่ไหนจะชิมรสชาติ ชิมรสชาติก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้กะเกณฑ์เราชิมเอาถนัดก็เรื่องชิม อืม
อูมามิ
พอดีเลย เป๊ะเลย อืม อร่อยมาก อร่อยแล้วนะคะ ลาบหวายใส่ปลาคัง อร่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ